มีหูหนำมันมีเอียน
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาจับกบ
ดิ
ลูกชายเพิ่นสิจับกบฝากหมู่เพิ่นเมื่ออำเภอเดช
มันบอก
เมื่อตอนพ่อแม่ปิ่งมาเล่นน้ำบ่มีแนวฝาก
เป็นหูลงไป
จับกบนี่ล่ะจ้ะ
เด็กกบ มาฝาก
กลางเว้นกะกินปลาดุกวังหันนะ กินแล้วกะค่ำแล้วสิเมื่อ
มันคือ
มันตัวหน่อย
ตัวหน่อย
ขายออกไปไก่สิเบิดเลยล่ะบ่อนี่ ที่แรกว่าสิบ่ขายบาทนี้ได้เฮ็ดหนู ธุรกิจแบบใหม่โอ้โอ้
อุ๊บ ไปแล้ว
<laughs> ลาดแม่ลูกลาดแม่
ลัดแม่
ได้บ่
เปิดออกได้ก็มีหรอก
<laughs> กบมันเขาง่าย
เป็นบางตัว
อยากให้กบรสชาติดีกับสิละพี่น้องช่วงนี้ล่ะ
ที่ว่า
มันนำแล้วเนาะ
ช่วง แม่นช่วงมันเบิดฝนแล้ว กบมันก็สิมัน จับใส่ถุงคนละถุงเวลาลูกเห็นบ่ล่ะ
หลอกคนนอนเนาะ โอ้ย
ว่าเห็นบ่
จำช่วงหากบใหม่ละ
โอ้จับบ่ทัน เออ
มันมันบ่บ่กัดวะ
<laughs> มันบ่กัดตัว
โอ้โห
เบิ่งคนใหญ่เพิ่นย่านกบกัดพี่น้อง <laughs> จับโซ่ย่านกบแล้วคงกินกบบ่น้อลูกข่อย
ส่วนใหญ่
ย่านกบ
คนใหญ่ย่านกบ
กบได้สิยานมึงกลัว
กบสิกัดว่าซั่น <laughs> อ้าวโซ่แน่ โอ้ยกบหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย
กบตัวใหญ่หน่อย
เออ
กบอยู่บางงั้นเขาก็หน่อยได้บ่นเลย
ใส่ ถุงละหาโตเด้อลูก จังสิพอปิ้ง
ช่วย
โอ้เราตีหาโต้
เอา
เอาใส่ถุงเด้อค่ะเออ
ช่วยช่วย จับไป
จับ อับโบจับเอาไปกินเบิ่งกบเลี้ยง
ไม่ได้มาจับ
สิรสชาติดีคือกบนาเฮาบ่
สี่โต๊ะ
อืม
จับประตูงามๆ
เออ
โอ้จำ ไปแล้วบาทหนึ่งโต๊ะใส่
ดินในบ่อนี่มันแห้งมันก็เป็นตากินพี่น้องกบก็ได้มัน มื้อนั้นเอาไป
หลวงเป็นโลก
แกงใส่กับปู แซ่บคัก
เอาหน่อยได้หรอ
ผู้ละหาโตอยู่บ่
เจ็บตัวเหรอ
ที่เหรอ
ที่เอาผู้ละหาโต
ไอ้ที่น่าตัว
อืมจังสิพอต้ม ประมาณเกือบโลอยู่ดอกหาโตก็ได้
แหงหมุนไปทางใดเบิด
<laughs> พี่เรื่องพี่ อู้ตัวนี้งามแฮงเออ สุดยอดเลยนี่แหละคือสีกบไง นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งก่อน มันสิเป็นตัวแม่ให้ตัวผู้เบิ้งเพศว่าท่านหูเพราะว่ามัน กบรุ่นนี้มันรุ่นที่เฮาพอหวกรุ่นสุดท้าย
แม่
เออ ถ้าหมูอยู่ในบ่อข้างนอกก็สิเป็นเออ
มันน่าสิตัวแม่ ลักษณะเนี่ยนะ
เอาเลือกเอาผู้ใดมักถุงใด มัดปลาเขาเด้อลูกเด้อมันสิเต้นออกน้ำทางได้ แล้วก็ไปเอาถุงสอนทางนอกมัดมัดตายเลยแล้วก็เอาถุงสอนทางนอก อืมผัดเผ็ดเด้อแบบบางเว้นนั่นผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บได้นี่ผัดเผ็ดกบก็ได้
แม่น
เออ ผัด
เดี๋ยวว่าสู่ปีหนึ่ง
อืมฟ้าบ้าโซฝีมือมาเที่ยวหน้ามาเฮ็ดให้แม่กินใหม่
ครับ ครับไปมานะครับ
<laughs> จ้าไปเดินทางปลอดภัยลูก อีกสี่สิบกิโลจังสิฮอดบ้าน คือฮอดกันมายามกัน
แล้วกิโลนะคือกัน
สามสิบเก้าโล
สามสิบเก้ากิโลพอดี
บรรดาไม่ได้ถือไก่มาหรอก
บัดนาอุ้มไก่มานำ
ไอ้แมวก็รถแมวกันเลย
นาอุ่มไก่มานำ
ไปเบิ่งแมวไปก่อน
อิหยัง
อิหยังล่ะหัวปลา เดี๋ยวว่าจับแม่พ่อใหญ่หมีในจักสองตัวลูกเราไปปน เราอยู่ผู้เดียวหนุ่มโสด
โอ้
<laughs> เลี้ยงก็ได้ หวกบ่มียามนี่แม่บ่ได้เพาะแล้ว พ่อใหญ่เอื้องได้ยัง
คอยมาเติมเงิน ก็เลยสิแนะนำให้มันกินกาแฟทำ
โอ้
มาหาหน่อย เขามีคำว่าตลาด
มีเพิ่นมาขายยาพร้อมพี่น้อง <laughs> กาแฟอิหยัง
เขาจะงุ้มเขาจะงุ้มเบาไฟเขาขายเขาจะงุ้มเนาะบอกแม่บอกว่าเย็นมันสินน้ำเย็นกับเขาจะงุ้มอย่างเดียวกับบริษัทไลท์กรุ๊ป
<laughs> โอ้มันบ่อยโฆษณาในนี่ลืมข่าวไป
อินเตอร์เนชั่นแนล
<laughs> ทางนี้
เอาขอขายสิขอได้จมมาก
เออ เออน่าขายแต่เพิ่น
ไปไปที่นี่ใจเสือ
คำแล้วปิดเทอมจังมาเล่นน้ำมาเตะใหม่เด้อลูกเด้อ
เอ็ดเอาเอ็ด
เออจับให้ลุงเพิ่นสองโตไปปน เอาถุงซ่อนให้หมูน้ำแน่ลูก มัดเขาแล้วก็ซ่อนอีกแล้วมันสิขาดกลางทาง ตัวนี้ให้พ่อใหญ่หมี
ถุงหนาหนาถุงหนา
ลุงหนาตัวละ
เออนะอีกซ่อนตัวนั้นมัดเขาตายเลยมันถึงถึง
ว่ายังไง
มันพ่อใหญ่หมี
แล้วอย่างนี้แล้วกินกบอยู่บ่อย
เออนั่นแหละมันจังซื้อง่ายบัดมัดตายเขาเลยมันจังบ่ดิ้นออก จงปองไว้จักหน่อย
นี่ว่า
ยัง
เจ้าก็ดังข้างทางออกนั่นก็ได้
ไปเข้าห้องน้ำอยู่
บ่บดบดไปเข้าห้องน้ำอยู่
กินบุญยาไปก่อน
ปีหน้าก็ได้ บ่แม่นปีหน้าเนาะเทอมหน้าเนาะได้ฝึกงานเนาะ ปีสาม
มันใจปิดเทอมแล้ว บอกคือว่าปิดเทอมมาถึงแล้ว
บ่แม่นใกล้ปิดแล้วบ่ อีกสองเดือน เออ
อีกเก้าสัปดาห์
เก้าสัปดาห์
อีกเก้าสัปดาห์
โอ้ย อุ้ยรถพ่วงขึ้นมาตายเกือบเบรกลากล้อเลย รถสิบล้อขึ้นมารถสิบล้อ รถทางหน้าบ่ได้
ใส่
ต้นบ่
บ่ได้ส้นบ่ได้ส้น
ก็ยังลงคลอง
บ่ขามฟังมาทางนี้รถเสียแหล่ตัวนั้น
บ่
เออ
ท่านนี่บ่
เออเราขามมารถทางรถมาทางนี้บ่เห็น เราบ่เห็นคือ แต่ว่ารถทางนี้เห็นอยู่ดอกจังเบรก
ทำแรงมันรถหลายมีแต่รถพ่วง
รถเบรกซื่อๆ เบรกลากล้อ รถหลายระวังครับรถน้ำทางก็ได้คอยไปเด้อลูกเด้อ
กินผักกันแย่งอยู่บ่
สองร้อยกิโล
อ่ะเนี่ยเด็กเก็บผักแห้งไปใส่น้ำเตละต้ม
ไปดูอยู่บ้านบ่บ่
บ่
เอาละครับ
เออ ผักก็บ่มีเป็นตะกินปานใดมีแต่หอม บ่ได้เก็บผักฝาก บักฮุงมีบ่บักฮุงสุกนั่น เอาไปกิน
นี่
ฮะ มีบักฮุงกินอยู่บ่ลูก
นี่ว่า
บ่ มันขี่มอเตอร์ไซค์นะถ้าเสียหยังฝากหลายก็เสียนี่
กินตัวนี้ตั้งแต่อยู่แต่ แต่ว่าค่อยเลือด
ย่านรถยางหัว
แต่ว่าค่อยเลือดได้เลือดอยู่
<laughs> มือรุ่นขับรถใหญ่มาเด้อ <laughs> ครับ
มีราคาเลยอาจจะกินจริงๆ
ไปที่หอเฮือน
อาจจะเข้ากิน
ดึกแก่ละ
โอ้ยบ่เด้อเครื่องชั่วโมงก็ฮอดมอเตอร์ไซค์
หกโมงเอง
เดี๋ยวนี้จักโมง
อยากกินคู่ก็
ว่ามาถึงก็จะไปโอ้ตะเวนมันยังอยู่สูงอยู่
จุดจุดสี่ห้าโมง
แล้วตัวนี้เนี่ย
อย่าไปเบิ่งนาฬิกามัน
หก
เออ
ตะเวน
ร้อยห้าสิบ
ตะเวะ
เมียบ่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 
กับตัวนี้สามอย่าง
เมื่อค่ำหลายแม่สิคิดฮอดแม่สิแนมทาง
เดี๋ยวพ่อชวนกินเนี่ยตัวนี้
แหมรถมันแห่งหลาย
เอาเจ้าของช่องปิดคลิปแน่
ครับกากินนี่
ในราคาตัวรองกันร้อยแปดสิบแปดสิบสองสองก็
เอาเนี่ยมา ฝากหมูครับหมูมายาม
มันเบา
เออ
แล้วก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม
กินหลายตรงนี้ตัวนี้มาหาร้อย วันเอาไปดีเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ